บทที่สิบ พลาดท้อง หลังรับประทานอาหารกับผู้หญิงของตัวเองเรียบร้อย คิมก็เร่งรีบออกจากบ้านในทันที ใบหน้ายามนี้สงบนิ่ง ไร้อารมณ์ใดสื่อออกมา ตาแก่บ้ากาม เรียกคิมกลับบ้าน เพื่อไปช่วยดูอีกแรง คิดมาแล้วก็ทำให้รู้สึกโมโหผู้เป็นบิดาเหลือเกิน ใช่ลูกหรือไม่ใช่ลูกของตัวเอง เขาจะดูไม่ออกเลยเหรอ พอถึงหน้าบ้าน แม่หนึ่งก็ออกมายืนต้อนรับ บอกด้วยน้ำเสียงหวานว่าคุณชาวอยู่ด้านใน เห็นเจ้าของบ้านทีไร แม่หนึ่งก็นึกอยากเข้าไปคลอเคลียเอาใจ คิมบอสกาอายุเข้าเลขสาม ดูภูมิฐานและเป็นผู้ใหญ่กำลังดี แม้จะเป็นผู้หญิง หากแต่เสน่ห์นั้นทำให้เพศเดียวกันต้องเหลียวมอง อีกทั้งการเป็นผู้หญิงสมัยนี้ไม่ใช่เรื่องยาก ไวท์เมดิคอล เครือโรงพยาบาลชั้นนำนั้นสามารถผสมไข่เข้ากับเซลล์ที่ผลิตจากกระดูกสันหลังของเพศหญิงด้วยกัน แล้วให้กำเนิดทารกที่มีเพียงมารดาก็ได้แล้ว นอกจากนี้แม่หนึ่งก็รู้ดีว่าเมียอีกสองคนของชาวก็จ้องจะงาบคิมเหมือนกัน จะเพราะอะไรล่ะ หากว่าชาวตายไปแล้ว นายใหญ่ของบ้านไม่รับเลี้ยงพวกเธอต่อ แน่นอนว่าเมียเมียทั้งสามก็อาจจะต้องไปนอนข้างถนน คิมปลายตามองเมียของบิดาก่อนจะพยักหน้ารับทราบคำที่หล่อนบอก เธอเดินเข้าไปในบ้าน บ้านที่เธอนั่นแหละเป็นเจ้าของ เพราะได้รับการสืบทอดมาจากคุณปู่อีกต่อ หากแต่กลับไม่นึกอยากมาอยู่ เพราะว่าผู้ชายบ้ากามคนนั้นอาศัยอยู่ที่นี่ ครั้นจะไล่บิดาหนีก็เกรงว่าผู้คนจะครหา หาว่าคิมเป็นผู้หญิงอกตัญญู ห้องรับแขกใหญ่สุดของบ้านมีเมียทั้งสองคนของพ่อนั่งอยู่ แม่หนึ่งเดินเข้าไปนั่งตามตำแหน่ง อีกฟากนั้นมีอีหนูวัยรุ่นสวมกางเกงขาสั้นเกือบเห็นร่องก้น เสื้อสายเดี่ยวที่โชว์จนหน้าอกย้อยลงมา หากสังเกตให้ดี ตรงหน้าอกจะมีวงของน้ำนมเปื้อนซึมอยู่ ในมือหล่อนก็มีเด็กทารก ซึ่งคิมยังไม่ได้เห็นหน้า เพราะหล่อนห่อเสียมิดชิด ตรงกลางของโซฟารับแขก มีร่างของตาแก่ชาว นั่งทำหน้านิ้วคิ้วขมวด ดวงตาสีฟ้าเอาแต่มองทารกน้อย อย่างไม่ไว้ใจ มาแล้วเหรอ นี่ มีคนมาแย่งมรดกแกแล้วนะ นั่นคือประโยคแรกทักทายจากชายวัยหกสิบ หากแต่มองเผินๆแล้วกลับดูเหมือนสี่สิบปลายๆ ชาวกลับมาดูแลตัวเองหลังจากออกมาจากบริษัท เพราะในชีวิตที่ผ่านมานั้นทั้งทำงานหนักและปาร์ตี้หนัก ส่งผลให้สุขภาพทรุดโทรมมีหลายโรครุมเร้า คิมปลายตามองบิดา จากนั้นจึงเดินเข้าไปหาหญิงวัยรุ่น ก่อนจะขอดูเด็กทารก ซึ่งคิมยังคงเก้ๆกังๆอยู่มาก เพราะไม่ชินเท่าไหร่นัก มือประคองแล้วเอามานั่งลงตรงโซฟา คิมมองดวงหน้าเล็กๆ แล้วก็หัวเราะออกมา ลูกคุณนี่คะคุณชาว เพราะมีส่วนคล้ายบิดาอยู่มาก ดวงตาสีเดียวกันกับคิม รูปหน้าก็เหมือนตาแก่บ้ากาม ผิวพรรณราวกับถอดแบบกันมา คิมหันไปหาบิดา ก่อนจะถามว่า แล้วนี่จำได้ไหมว่าไปนอนกับผู้หญิงคนนี้มา ชาวพยักหน้าว่าได้ทำแบบนั้นจริงๆ เขาไปเที่ยวพักผ่อนกายา แล้วเกิดคึกขึ้นมา เลยให้คนไปหาเด็กสาวมาให้ อยู่ด้วยกันสามเดือน ก็แม่คนนี้ล่ะ ที่ทำให้ชาวติดใจ บางครั้งก็ใส่ถุงยาง หากแต่บางคราว ก็ไม่ได้ใส่ เพราะมันจวนตัว ไม่คิดว่าเด็กคนนี้จะท้องซะด้วยซ้ำ เพราะหล่อนเองก็รับประทานยาคุมโดยตลอด ถ้าอย่างนั้นก็เหลือเอาไปตรวจแล้วล่ะ คิมพูดอย่างจนใจ ไม่เอาดีกว่า ให้เงินไปแล้วก็จบ ชาวไม่อยากยอมรับความจริงว่าตัวเองพลาด ทั้งๆที่โชคโชนเป็นเสือผู้หญิงมามาก แต่ก็ดันมาพลั้งเผลอเอาตอนเมื่อแก่ชรา คิมเสมองบิดาที่ตอบโต้ด้วยสายตาดุดัน บอกว่ามีถุงยางแล้วทำไมไม่ใส่ ทว่าคนเป็นพ่อกลับรีบสวนกลับ ก็มันพลาด แกไม่เข้าใจหรอก แกมันเป็นผู้หญิง เอาผู้หญิงด้วยกันแล้วไม่ท้องนี่ ชาวเกลียดนักความเป็นรักร่วมเพศของลูกสาว ถึงจะใช้วิทยาศาสตร์ในการทำให้ผู้หญิงตั้งครรภ์ได้ แต่เขาก็ไม่ชอบมัน เขาจึงกีดกันคิมมาตั้งแต่ไหนแต่ไร ทว่านอกจากจะกีดกันไม่สำเร็จแล้ว คิมยังเอาความแค้นนั้นมาผลักดันตัวเองให้เก่ง แล้วกระชากเขาออกจากบริษัทได้สำเร็จ ลูกสาวคนนี้มันแค้นฝังหุ่นจริงๆ หึ แล้วทำไมคุณชาวไม่เกิดเป็นผู้หญิงล่ะ เอาผู้หญิงด้วยกันจะได้ไม่ท้อง นี่ฉันเป็นพ่อแกนะ แล้วยังไง คิมสวนกลับในทันที ทุกคนที่ห้องโถงต่างแต่ก้มหน้า พ่อกับลูกคุยกันทีไร ทะเลาะกันทุกที เธอน่ะ แต่งงานมีสามี หรือมีแฟนไหม คิมไม่อยากคุยกับบิดาแล้ว จึงหันไปถามเด็กสาวที่นั่งอยู่บนพื้น หญิงวัยรุ่นตอบกลับว่าตนมีแฟนแล้ว แฟนบอกว่าให้เอาเด็กมาหาพ่อตัวจริง อยากได้ค่าเลี้ยงดู เด็กสาวกล่าวออกมาทั้งก้มหน้า แล้วก็ละอาย ส่วนเงินก็อยากได้มาก ด้านแม่ๆทั้งสามของคิมล้วนแต่ส่ายศีรษะ พวกหล่อนนั้นไม่ได้รับอนุญาตให้ตั้งครรภ์ ถ้าหากพลาดขึ้นมา นอกจากจะโดนไล่ออกไปจากบ้านหลังนี้แล้ว ทรัพย์สินที่เคยได้จะโดนยึด ไม่เพียงแค่นั้น คุณชาวยังจะให้คนพาไปทำแท้ง เขามีเงิน มีอำนาจ และอิทธิพลมาก ดังนั้นแล้ว แม่หนึ่ง แม่สอง และแม่สามของคิม จึงไม่มีใครกล้าท้องเพื่อจับคุณชาว ทำเพียงแต่เป็นบ้านน้อย คอยรับเงินเดือน และอยู่อย่างสุขสบายจะเข้าท่ามากกว่า เธอจะเอาเงินเท่าไหร่ล่ะ คิมถาม ทว่าแม่เด็ก กลับก้มหน้า แล้วตอบเสียงอ่อยว่า เอาแต่เงินไม่เอาเด็กกลับได้ไหมคะ หนูยังไม่อยากเลี้ยงลูก คิมได้แต่ถอนหายใจหนัก หันไปหาบิดา แล้วก็เห็นดวงตาคลามเข้มคิดหนัก ทำเป็นปฏิเสธไปอย่างนั้น อันที่จริงก็คงเหมือนจะเอ็นดูทารกคนนี้ไม่น้อย เพราะไม่เช่นนั้น บิดาจะเรียกเธอกลับมาทำไม ถ้าไม่รัก เขาก็ไล่ตะเพิดออกจากบ้านไปตั้งนานแล้ว ชาวยังคงมีเงินเต็มธนาคาร แค่ปิดปากไม่กี่ล้าน เด็กคนนี้ก็ไม่ได้อยู่ที่นี่แล้ว แต่ที่ให้คิมกลับมา เพราะอยากขอความเห็น หากว่าเป็นลูกจริง ก็คงอยากให้พี่สาวเช่นเธอ เอ็นดูน้อง เพราะตาแก่ชาวก็ไม่คิดว่าตัวเองจะมีชีวิตอยู่ได้นานสักเท่าไหร่ คิมบอกเด็กสาวว่าจะขอตรวจพิสูจน์ ดี เอ็น เอ ก่อน เด็กสาวพูดโต้ตอบว่ายืนยันแน่นอนว่าเป็นลูกของชาวจริงๆ ชายแก่จึงส่งเสียงถามหลังเงียบมานานว่าทำไมหล่อนถึงไม่เอาออกตั้งแต่แรก เด็กสาวจึงตอบกลับว่าเขาไม่แน่ใจว่าท้องหรือไม่ ปกติแล้วประจำเดือนมามาหายหาย พอไม่มาสี่เดือนก็เลยซื้อที่ตรวจมาตรวจ พบว่าท้อง และตอนนั้นคือกลัวตายไม่กล้าเอาออก ครั้นคิมได้ยินคำถามของบิดาที่บังคับให้เด็กผู้หญิงเอาลูกออก ก็เบื่อหน้าหนีแทบไม่อยากจะได้ยินคำถามนั้น แต่ก็คันปากอดไม่ได้ จึงหันไปดุบิดาว่า คุณชาว ไปโทษคนอื่น ไม่ดูตัวเองเลย ทำไมนะ ผู้ชายมักเอาแต่โทษผู้หญิง ทั้งๆที่ตอนมีอะไรกันก็สุขสมทั้งสองฝ่าย พอมีปัญหา ทำไมผู้หญิงต้องรับภาระอยู่คนเดียว เออ แกมันแตกในไม่ได้นี่ ถ้าแกเป็นผู้ชาย มันต้องมีสักวันที่พลาดเหมือนฉันบ้างละฝ่ายบิดาชี้หน้าบุตรสาว โมโหที่ลูกไม่เข้าข้างตัวเอง ส่วนคิมนะเหรอ ก็สวนกลับเช่นเคย ด้วยน้ำเสียงที่เข้มและหนักแน่น รวมถึงแววตาที่จริงจัง ต่อให้ฉันเป็นผู้ชาย ฉันก็ไม่พลาด เพราะผู้หญิงคนเดียวที่ฉันจะแตกในได้ก็คงมีแต่เมีย ที่ฉันยอมแต่งงานด้วย ไม่ใช่สัมส่อนไปทั่ว หลังจากปะทะคารมใหญ่โตแล้ว คิมให้ทุกคนแยกย้ายกลับ เจ้านายใหญ่ของบ้านตัวจริง สั่งให้แม่บ้านจัดห้องสำหรับหญิงวัยรุ่นและทารกน้อย รอให้ผลตรวจออกมาก่อน ค่อยว่ากันอีกที คิมสั่งให้เด็กสาวอยู่ที่นี่ พยายามอย่าออกไปไหน ถ้าไม่จำเป็น ส่วนลูกจะมีแม่บ้านคอยมาเลี้ยงช่วยดูตลอด ก่อนปล่อยแม่เด็กไปพักผ่อน คิมยังบอกอีกฝ่ายอีกด้วยว่า ถ้าผลตรวจออกมาแล้วไม่ใช่น้องของตน รู้ใช่ไหม ว่าตัวเองจะโดนอะไร ดวงตาสีครามจ้องมองแม่ของเด็ก ไฟลุกโชนไปด้วยประกายของอำนาจ เด็กหญิงวัยรุ่นร่ำไห้ เอ่ยคำสาบาน เพราะรู้แล้วว่าตัวเองเจอกับคนจริงเข้าแล้ว คิมจึงบอกว่าจะให้คนพาไปโรงพยาบาลในวันพรุ่งนี้ ทุกคนจึงได้แยกย้ายแล้วเดินกลับเข้าไปในห้องพักผ่อน คิมเดินขึ้นบันไดต่อมาเรื่อยๆจนถึงชั้นสอง หางตาเหลือบมองบิดาซึ่งนั่งอยู่บนโซฟาซึ่งตั้งอยู่บนชั้นสองแล้ว คิมจึงรีบเดินเข้าไปหา คิดว่าบิดานั้นพอแก่มาก็คงรู้สึกเหงา ไม่อย่างนั้นเด็กทารกคนนี้ไม่มีทางจะได้มาอยู่ที่นี่แน่ ไง คุณชายเกิดรักลูกขึ้นมาเหรอ คิมโพลงขึ้น สิ่งที่พูดล้วนแต่กระแทกใจบิดา ผู้เป็นพ่อหน้าบึ้งมองลูกสาว เขาถามคิมด้วยแววตาที่มีความกังวลเก็บซ่อนความรู้สึกเอาไว้ ถ้าเป็นลูกฉันจริง แกจะไม่รังเกียจเด็กนั่นใช่ไหม รังเกียจ นี่แก คิมไม่สนใจใบหน้าโกรธาของบิดา เธอยักไหล่แล้วตอบบิดาว่า รังเกียจสิ กลัวว่าโตมาแล้วจะเหมือนคนแก่แถวนี้ เฮ้อ แกเองก็ไม่ได้ต่างจากฉันหรอกคิม เขาว่าลูกสาวคืน แต่ลูกสาวน่ะเหรอ รู้อยู่ก่อนแล้ว ลูกพ่อก็ต้องเหมือนพ่อสิ ฉันน่ะ เหมือนคุณชาวแทบทุกประการเลย เอ๊ะ นี่แกหลอกด่าฉันเหรอ สิ่งที่เหมือนบิดาทุกประการที่คนเป็นบิดาคิดได้ ไม่ใช่เรื่องดีเลยแม้แต่น้อย ชาวคิดว่าคิมนั้นเหมือนตัวเองในด้านแย่ๆ จึงอดคิดไม่ได้ว่าบุตรสาวต้องหลอกด่าเขาแน่นอน คิมหัวเราะเป็นคำตอบ พอเกลียดเธอที่เป็นรักร่วมเพศ ก็เลยไม่พ้นจะหยิบยกประเด็นรักร่วมเพศมาประชดประชันบิดาก่อนแยกย้ายไปนอน ไปดีกว่า ไปนอนกับผู้หญิงสักคน หาความสุขให้ตัวเอง เพราะยังไงก็ไม่ท้อง เออ ไปเลย อย่าลืมแตกในล่ะ ชาวได้แต่ส่ายศีรษะ ก่อนจะใช้ไม้ค้ำยันแล้วลุกขึ้น ดวงตาคลามเข้มจ้องไปยังห้องของเด็กคนนั้น พลันบังเกิดรอยยิ้มที่มุมปาก หากว่าเป็นลูกของชาวจริง เห็นทีชีวิตนี้ของเขา คงมีอะไรให้ทำอีกเยอะเลย จู่ๆชาวก็รู้สึกเหมือนว่า ร่างกายนี้ไม่หมดอาลัยตายอยาก หัวใจของชายแก่กลับมากระชุ่มกระชวย เริ่มอยากใช้ชีวิตไปนานๆซะแล้ว ฉันจะขึ้นห้อง ชาวสั่งคนดูแลประจำตัว แล้วเดินนำไปที่ลิฟต์กลางบ้าน ฝ่ายคิมที่ผละออกมาจากบิดา เธอเดินลงมาจากคฤหาสน์ตรงกลับมายังรถ ไม่ว่าจะอย่างไรก็ไม่ค้างที่นี่อย่างแน่นอน เพราะมีคนที่คิมบอกว่าจะกลับไปหารออยู่ คุณคิมคะ ดวงตาสีฟ้าหันไปตามเสียง พบว่าเป็นแม่สองที่เดินเข้ามาพร้อมกับแม่บ้านส่วนตัว ในมือของหญิงสาวมีกล่องใส่ขนม แม่สองมีงานอดิเรกคือการทำขนม ดังนั้นแล้วคฤหาสน์หลังนี้จึงมีแต่ของหวานให้ทานอยู่เสมอ ขนมค่ะ ไม่เห็นคุณคิมกลับมาที่นี่นานเลยนะคะ หญิงสาวยิ้มหวานพลางมองเจ้าของบ้านตัวจริง หากว่าคุณคิมเป็นผู้ชายก็คงจะไม่แตกต่างจากคุณชาวเลย เผลอๆอาจจะดูดีกว่าซะด้วยซ้ำไป เค้กกล้วยหอมค่ะคุณคิม แม่ทำวันนี้ พอดีเห็นคุณคิมมา ก็เลยรีบเอามาให้ คุณคิมสบายดีนะคะ คิมเอ่ยขอบคุณ แล้วให้ผู้ช่วยรับเค้กกล้วยหอมเอาไว้ เธอยังคงรักษามารยาท ตอบแม่สองไปว่า สบายดี แม่สองคนนี้ก็คงหวังจะเอาใจคิมเหมือนคนอื่น ทุกคนต่างอยากอยู่ที่นี่กันต่อ คิมเองก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ว่าทำไมถึงอยากอยู่ในคฤหาสน์หลังนี้นัก เพราะตามความเห็นของคิมแล้ว ที่นี่ไม่ต่างจากโรงแรมเลยแม้แต่น้อย มันไม่ใช่บ้านซะด้วยซ้ำ เพราะไร้ความรู้สึกและความผูกพัน เมื่อได้ยินคิมตอบสั้นๆดังนั้น แม่สองจึงบอกว่าไม่รบกวนแล้ว ยิ้มและถอยกลับออกมา มองคิมบอสก้าเดินจากไป หลังจากแม่สองรอส่งคุณคิมขึ้นรถ และเมื่อมันออกไปแล้ว หล่อนก็ยังคงยืนอยู่ตรงนั้นไม่ไปไหน ดวงตาสวยทอดมองไปที่ประตูด้านหน้าคฤหาสน์ คุณนายคะ กลับบ้านกันเถอะค่ะ ค่ำแล้ว น้ำค้างจะลง แม่บ้านซึ่งยืนอยู่ข้างแม่สองเอ่ยเตือน ครั้นเห็นว่าอีกคนส่งสายตาหวานให้เจ้าของบ้านที่แท้จริงมากเกินไป เดี๋ยวคนก็เอาไปเล่าลือกันอีกว่า พ่อยังไม่ตาย บรรดาเมียทั้งหลายก็อยากย้ายไปซบอกคนลูกแล้ว แม่สองเพิ่งรู้ตัวเลยเรียกสติของตนเองกลับมา เธอเองก็เหงาและเปล่าเปลี่ยว แม่สองเป็นพี่ขิมแค่ไม่กี่ปี ทั้งยังสาวและยังสด คุณเช้าแทบไม่เหลียวแลเมียคนไหนเลย พวกเธอทุกคนยังสาว มันก็มีอารมณ์นั้นบ้างในบางคราว สำหรับแม่สองแล้ว คงไม่มักง่ายหาคนมาช่วยบำเรอ หากจะนอนกับใครสักคน คนคนนั้นต้องไม่แพ้คุณชาว ที่จะมอบความสุขกายสบายใจให้แก่ชีวิตของแม่สองได้ และคุณคิมก็เหมือนจะเป็นตัวเลือกเพียงหนึ่งเดียวของหล่อน